สวัสดีค่ะทุกคนเอิร์ธค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปกิน crepe พี่กริดที่เราเรียกว่า crepe ป้ากริด crepe ยักษ์อยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่ค่ะ ตรงข้ามกับมหาลัยมหิดล จริงๆแล้วเราอาบน้ำใส่ชุดนอนเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าแบบตั้งใจว่าจะนอนเร็วแล้วก็จะไม่กินอะไรอีกแล้ว แต่ว่าดันไปแอบดูเมนูคลิปทำอาหารใน TikTok ก็ random ไปเจอเขาทำ crepe ได้ยังไงก็ไม่รู้ก็เลยอยากกินมากๆ เนื่องจากบ้านเราอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองค่ะ การไปพุทธมณฑลสายสี่ก็ไม่ได้ไกลมาก ก็เลยจะไปกินแล้วก็ถือโอกาสจะพาทุกคนไปด้วยกัน
ใครเป็นคนเริ่มต้นก่อนบอกว่าหิวเนี่ย
หนูค่ะ
อ๋อ
<laughs>
เขาก็เลยตามเลยใช่ไหม
เขาก็ไม่ห้าม มาแล้วค่ะทุกคน crepe พี่กริดป้ากริดของเราก่อนที่แบตจะหมดเขาเรียกว่าอะไรอะ mukbang เราจะมากินให้ดูแบบหนึ่งชิ้น เอาจริงมันจะต้องทุทุเรศมากเพราะว่ามันชิ้นใหญ่มากนะ หืม กุ้งอะกรอบมากเลยอะ คุณป้าบอกว่าวันนี้โชคดีมาก มาวันที่เขาได้กุ้งตัวใหญ่มาพอดีปกติจะเป็นกุ้งตัวเล็กๆมันก็ให้หลายตัวหน่อยวันนี้ก็เป็นตัวใหญ่ก็ให้หลายตัวอยู่ดี กินแทน ข้าวมื้อนึงได้เลยนะ ไปแล้วค่ะทุกคนขออนุญาตไปกินต่อเพราะมันคงจะ ต้อง ไม่น่ามองกว่านี้มากๆแน่เพราะว่าคำใหญ่มากถ้าใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาได้หรืออยู่ไกลๆแล้วลองแวะมาก็ได้ค่ะคุณป้าบอกว่าเปิดประมาณ ชัวร์ๆเลยก็สี่โมง แล้วก็ปิดสองทุ่มครึ่งค่ะที่นี่อาจจะหาที่จอดรถยากหน่อยมีที่จอดริมถนนแล้วก็มีที่จอดแบบข้างหลังซอยแถวนี้ แต่คือมันไม่ใช่ไม่มีอาจจะต้องวนนิดนึง สำหรับวันนี้ขอขอบคุณเอ้ย คุ้มโอเคนั่นแหละค่ะ น่าจะมีแค่นี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่แวะเข้ามาดู เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย กินก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย